สวัสดีครับผมบอลจาก PATTEERA ไอ ที นะครับ วันนี้เรามาดูการติดตั้งตัว เอ็น ห้า นะครับ แต่ว่าโดยหลักในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะให้ดูอุณหภูมิของกล้อง DDPAI เอ็น ห้า กล้องติดรถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ รุ่นนี้นะครับเป็น DDPAI เอ็น ห้า Duo นะครับ เป็นกล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง Full เอช ดี จากแบรนด์ DDPAI นะครับ เวลาเราติดตั้งกล้องแล้วจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ นะครับ เป็นกล้องที่ ไม่มีจอนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน อ่า อ่า ตัวนี้จะไม่มีจอนะครับ เป็นกล้องที่ ออกแนวซ่อนนะครับ ไม่มีการรบกวน คนขับ ตัวนี้สายผมยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บสายก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิกัน เราจะวัดอุณหภูมิกันแบบขำๆด้วยตัวนี้ นะครับ ตัวสแกนอุณหภูมิง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โดยผมก็จะปรับเป็นโหมดของ อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์นะ ปรับนี่เป็นโหมดอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมายิงสแกนกันว่า การทำงานของกล้องเนี่ยอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวให้ทำงานไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็มาสแกนดูกัน กับเครื่องสแกนตัวนี้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาสแกนอุณหภูมิกัน ขณะติดตั้งเนี่ยกล้องทำงานตลอดเวลานะครับ จะได้รู้ว่าเวลากล้องทำงานแล้วอุณหภูมิมันเท่าไหร่ เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนมัน เพราะว่า ตอนนี้มีหลายๆเจ้าก็ ค่อนข้างที่จะใช้ความร้อนมาเป็นตัวกำหนดว่าเอ้ยกล้องมันร้อนนะกล้องมันนี้นะ จริงๆกล้องแต่ละแบรนด์นะครับเขามีอุณหภูมิการทำงานของมันอยู่ในสเปคแล้ว เราดูอุณหภูมิการทำงานของมันได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ากล้องมันจะร้อนจนไฟลุกไหม้ ควรจะไปกังวลกับกล้องที่ไม่มีคุณภาพ และใช้กับเมมห่วยๆมากกว่า มาดูการติดตั้งก่อน ตัวกล้องด้านหน้านะครับ ก็จะแสดงผลให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ เราสามารถปิดมาตรวัดต่างๆได้ตรงนี้นะครับ ตรงซ้ายมือจะเขียนคำว่า เอส อาร์ นะครับ เราเปิดและปิดได้สำหรับ กล้อง DDPAI นะครับ แบรนด์ DDPAI ที่มี จี พี เอส ฝังอยู่ในตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราซื้อกล้องตัวถูกบอกเอ้ย จี พี เอส เราไม่ต้องการใช้งาน ดังนั้น ไอตัว เอส อาร์ ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ เวลาที่เราโหลดภาพย้อนหลังแล้วเราอยากจะได้กราฟิกสวยๆ ที่มันแสดงผลความเร็วค่าแรงต่างๆ พวกนี้มันก็จะไม่แสดงผลถ้าเราซื้อรุ่นที่ไม่มี จี พี เอส นะครับ ดังนั้นลงทุนแล้วซื้อรุ่นที่มี จี พี เอส ไปเลยนะครับ อย่าไปเห็นว่ามันถูกกว่า สองสามร้อย แต่ประโยชน์มันน้อยนะครับ ตัวเนี้ยอย่างน้อยๆวันที่มันเพี้ยนอ่ะ จี พี เอส มันจะตั้งวันที่ให้เราอัตโนมัติ ตัวกล้องนะครับ เมื่อเราทำการเก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นสายอยู่แค่นี้ นะครับ สำหรับ DDPAI เอ็น ห้า นะครับ กล้องแบบ ไม่มีหน้าจอนะครับ เป็นกล้อง สี่ เค ตอนนี้สายเราก็เก็บเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้า ไม่มีสายโผล่เลยนะครับ สายเห็นอีกทีก็คือแค่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกสายเอาไว้นะครับเผื่อสายไว้ให้ลูกค้านิดนึงสำหรับลูกค้าเปลี่ยนหัวชาร์จหรือเปลี่ยนตำแหน่งไปเสียบช่อง ยู เอส บี ด้านนู้นก็ทำได้เช่นเดียวกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูการเดินสายกล้องด้านหลังกันว่า แนวกล้องหลังนะครับก็เดินมาเรียบร้อยทุกอย่างเก็บเข้าด้านในทั้งหมด นะครับสายอยู่ข้างในท่อยางนะครับตัวกล้องจะติดอยู่ตำแหน่งนี้ อ่าอยู่ตรงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนี้นะครับกล้องหลังให้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี กล้องหน้าให้ความละเอียด สี่ เค เดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิกันว่าณขณะนี้ตัวกล้องทำงานอยู่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่รถไม่ได้เปิดแอร์ นี่นะครับตอนนี้เรามาที่ด้านหน้าแล้วเราจะเปิด ตัวเครื่องสแกนก่อน ครับแล้วก็จะปรับโหมดเป็นพื้นที่ทั่วไปนะครับ แล้วเราก็จะสแกนความร้อนละ ใครที่บอกว่ากลัวกล้องร้อน อ่า เห็นไหม เพราะนี่เองนี่รถ ปิดระบบปรับอากาศอยู่นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ ทำงานใดๆ นะครับปกติตัวกล้องก็จะระบายความร้อนด้วยอากาศอยู่แล้ว ดังนั้นไว้ใจได้ สบายใจได้นะครับว่ากล้องก็ทำงานตามอุณหภูมิของมันที่ระบุเอาไว้ นะครับไม่ต้องกังวลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งกล้อง DDPAI เอ็น ห้า Duo ที่รถ AION V